สวัสดีครับเข้าสู่ช่องแดง ชาแนล นะครับนี่วันนี้ก็ มาดู หน้าลานปู่เนาะว่ามีอะไรบ้างนะครับ ไม่มีนะครับวันนี้คงไม่มีการรำเนาะเพราะเงียบมากเพราะว่า เขาไปวังเยี่ยมกันนะครับ อ่ะนี่นะ นี่นะครับบรรยากาศนะครับ โอ้ มาดูใต้ท้ององค์ปู่นะครับเนาะ อันนี้ก็มาดูลำตัวถึงลำตัวนะครับเนาะว่า สวยงามนะปานีทีเดียวนะครับเนาะ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหางนะครับ มาทางนี้จะเป็นส่วนหาง นี่นะครับ นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็น ของนะครับเนาะ นี่ก็คือพญานาคนะครับ องค์ องค์เล็กนะครับเนาะตัวเล็กนะครับพญานาคตัวเล็ก นี่นะครับนี่คือตลาดน้อยนะครับ บ้านลุงพลนะครับเนาะ ก็เงียบเหงาทีเดียวนะครับเพราะไม่มีใครอยู่นะวันนี้ก็ไป ฟังเยี่ยมกันนะครับนี่ นี่คือหน้าบ้านลุงพลนะครับวันนี้ก็ไม่มีใครอยู่นะครับเนาะ รถก็ไม่อยู่สักคันเลยนะครับนี่นะฮะ นี่ก็มาดูป้าหวังกำลังฝึกตีแบดอยู่เนาะตอนนี้กำลังออกกำลังกายอยู่ อ่า กำลังฝึกตีแบดอยู่เนาะ เออ
ถ้าถ้าประมาณนี้นะประมาณนาฬิกาประมาณนี้ยุงใหญ่มันจะมาแบบ
มาเลยใช่ไหมอ๋อ
มาแบบเยอะมาก
เออ เอายากันยุงเอาไม่อยู่เหรอ
โอ้ยไม่อยู่ค่ะยากันยุงเอาไม่อยู่หรอก
ฮะ เหรอ
ยากันยุงมันเฉยๆค่ะ
โอ้มันเฉยๆเลยเหรอ โอ้โหตายฮะ
ยุงรำคาญเขาเรียกอันนี้นะไม่มีพิษไม่มีพิษมีภัยหรอก
อ๋อ เหรอ
แต่กัดเจ็บ
โอ้มันกัดเจ็บเลย
มันโง่ด้วยแล้วลูบรอบตายหมดเลย
โอ้ โอ้โห นี่เนาะ
เวลาประมาณนี้มันจะออกมาทันที
เออ ประมาณนี้เนาะ แล้วดึกๆอ่ะ
ไม่มีเดี๋ยวนี้มืดๆแล้วก็หายไปเลย
ไม่มี
จะมีแต่มาตัวประมาณนี้
อ๋อ เอา รู้หรือเปล่าว่ามันไปอยู่ที่ไหนอ่ะ
ไม่รู้
โอ้ถ้ารู้นี่เราจะตามไปเลยนะเนี่ย <chuckles>
<laughs>
ฮะ
จะอยู่สวนยางหรือเปล่าเราไม่รู้แต่
อ๋อ อา
แต่กลางวันก็ไม่มากลางคืนก็ไม่มาค่ะยุงอันนี้
เหรอ เออ
มารอบเดียวประมาณนี้แหละใหญ่ๆเนี่ย
ประมาณนี้เลยนะโอ้
แล้วก็มาเยอะด้วยนะ ไม่ใช่มา
เหรอ
ตัวเดียวสองตัวนะแห่กันมาแบบอยู่แบบ
โอ้โฮ เออ
ขาเรานี่แบบเป็นแถวยาวเลย
อ๋อ อื้อฮือ
ยุงอันนี้นะ
นี่เนาะ
ยังงงอยู่ว่าทำไมมาเวลานี้แล้วก็เอายากันยุงนะเอาไม่อยู่หรอกยากันยุงนะเห็นไหมนี่เต็มอยู่นี่ยากันยุงจุด
อ๋อ เหรอ
มันไม่ได้สะทกสะท้านหรอกมันก็มา
เออ โอ้โฮ แล้วมันกัดเนาะ มันไม่สนใจเลยเนาะ
กัดเจ็บต่างหากอีกด้วยเพราะว่ามันใหญ่
โอ้โฮ นี่ครับ
แทงลงไปแล้วโอ๊ยเจ็บ
อื้อฮือ
แต่แต่เป็นยุงที่ไม่มีไม่มีเชื้ออะไรหรอกเขาบอก
อ้อ ผมไม่รู้ว่าโดนยุงอะไรกัดมั่ง มันจะเพียบไปหมดแหละ อา
<laughs>
หรือเปล่า นี่นะครับเนาะ เขารู้หรือเปล่าว่า เอ๊ะ รถใครมาเนาะ เนาะ อื้อฮือ รถใครมานะครับ โอ้ อันนี้ก็ นี่คือบรรยากาศนะครับเนาะ บรรยากาศช่วงเย็นนี้นะครับเนาะ ตรงนี้ก็ไม่มีใครนะครับ เงียบๆนะ โอ้ นี่ดอกอะไรนะครับเนาะ เอฟ ซี นี่นะครับ เป็นดอกคล้ายๆเข็มเนาะ แต่ไม่รู้ว่าดอกอะไรนะครับ มีสองดอกด้วยกัน อ่ะ นี่นะครับ เอฟ ซี นี่คือผักกระถินนะครับเนาะ ผักกระถินข้างห้องน้ำของพระซอนะครับ นี่ โอ้งามทีเดียว ถ้าเกิดตำส้มตำเนาะ โอ้โห สุดยอดเลยนะเนี่ย นี่นะครับ เอฟ ซี โอ้ อันนี้ก็คือดอกมะขามนะครับ โอ้โห เพียบเลยนะครับ ดอกมะขาม อือหือ อ่ะนี่นะครับคือรถขายกับข้าวนะครับช่วงเย็นนี้นะครับเนาะ พอมาถึงนี่ก็หมดซะแล้วนะครับ เอฟ ซี นี่คือหมาเตี้ยนะ หมาเตี้ย อ่ะ นี่คือบรรยากาศยาม ยามเย็นเนาะนี่คือบรรยากาศยามเย็นโอ้แล้วใครมาเนาะเนี่ย วิ่งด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 ิ่งมานะครับเนาะ นี่นะครับวันนี้ก็ซื้อไก่มานะครับเนาะไก่ มาให้น้องเตี้ยนี่ดูที่น้องเตี้ยกินเหลือทิ้งไว้เลยเนี่ยเปะปะเลยวันนี้ นึกว่าจะกินหมดนะ เหลือไว้เหมือนเดิมนะน่าจะเบื่อแล้วล่ะเนาะ อ่า เมื่อวานก็เป็นเนื้อนะ อ่าวันนี้เป็นไก่ยังเบื่ออีกเนาะ วันหลังต้องให้กินผักมั่งแล้วล่ะ นี่นะครับคือบรรยากาศในสวนยางนะครับยามเย็นนะฮะเนาะ นี่นะครับ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับเนาะ ข้างหลังบ้านแมงทับพลูวันนี้ก็มืดนะครับมืดสนิทเลยวันนี้ ไม่มีใครอยู่ มีแอดเฝ้า เฝ้าโยงไว้นะครับเฝ้าโยง อยู่คนเดียวนะครับ นี่เนาะ ก็คลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแดง ชาแนล ด้วยนะครับขอบพระคุณมากนะครับ